ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีพงทำไม่ได้
ขาดเลย
กูจะคุมกำเนิดผมหัวหน้า
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้อากาศร้อนครับพี่น้อง ก็เลยชวนทีมงานมาหาลาปลากดครับ เป็นห้วยลำมาดครับ น้ำก็กำลังลดสวยๆเลย แต่ว่าไม่ได้เข้ามาดูหมายกันนะครับพี่น้องคำทางมาเลย ก็เป็นหมายเก่าครับ หมายนี่เราเคยมากันแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นผลงานก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง แต่ก็วันนี้จากผลงานจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามครับ ทีมงานก็เป็นทีมงานหน้าเดิมๆครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมครับว่ามีใครมาบ้าง แล้วก็เราจะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมมากน้อยขนาดไหนครับผม ไปลุยครับ เก็บสายลมครับพี่น้อง
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนมวยให้เด็กหน่อยดูครับ
อันนะพอมาแล้ววาจ๋าจับจ้วงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หลังครับเสียนนำครับผม
นะครับ
พลขับครับมากับรถคู่ใจครับอีเต็กซิ่งเขาแต่วันนี้เปลี่ยนท่อเรียบร้อยครับวันนั้นโหหูแทบแตก ชุดดำครับ
สวัสดีครับ
คือเมืองลาวครับผม
โอ้งานนี่หมานแน่นอนผมมาแล้ว
นั่นไง
มาหมานแน่นอนครับ
โอ้ย วันนี้ก็เอาเรือมาสองลำครับ ลำแรกก็จะเป็นเทพสายลมกับเซียนนำอีแจ็คซิ่งนะครับ แล้วลำสองก็จะเป็นโทนสายเสียบกับเขยเมืองลาว ไปครับพี่น้อง
โคนนน้ำก็คือนนคูนนะนะ
อืม เอาละมึงเดี๋ยวก็ดูใครใครได้นอนโค้นอีกเคยเนาะ
นี่เลย
สภาพหมายครับพี่น้อง สวยๆเลย กำกระหลายครับหวยนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ใช่พี่
เนี่ยโอ้ยสวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
นานที่กูกินกูโจ้
นี่ลำโตเลยไหนน้ำ
โอ้ยถ้ากลัวต่อก็ไม่ต้องมาใส่ดอก
มันด้วยขึ้นโตแล้วนะ
<laughs>
อ่ะคนละคนละคนละลำ ฮะ
ต่อนี่ยังสวย ยังไงก็ได้มุดน่ะ
ตัว
เนี่ย
ข้างล่างเลยใช่ไหม
เอ้ยมีตัวข้างล่างด้วยนี่
โอ้
ดำคือมึม
เออทำไมตรงนั้นน้ำขึ้นว่าสาย
เขาเพิ่งแต่วานเฮ้เชื่อเถอะ
นู่น
อืมหรือไม่ก็เขาอาจจะลาก มาอยู่คาข้ามฝั่ง
เออมีส่วน ตะโป่งเลย
นี่ใช้ปลาพกปรุงนี่
นั่นไง ทีเด็ดเจ็ด หมูดิหมูเจ็ดนะมึง จืดเลยที่
อันเละเป็นไร
เหยื่อพ่อมันหัวหนาวันนี้
เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันสำไหนก็สำนั่นแหละก็เหยียบเปื่อยมด
โอ้ เดี๋ยวลมตักสีเถียบใช้ลมดอกอย่างนี้ไม้สวยเนาะ
แต่มาซ้ำกินเลี้ยวน่ะไปดูทั่ว
ที่นี่ต้องไปหาหมูหมูดีๆซื้อซื้อยึกตัวหนึ่งก็ได้ดอกพี่
เนาะขาเอาแต่มันก็พอเนาะ
อืม ก็นี่ มึงว่าอย่างกูไม่เทพ
เคยเคยเคยหามลูกพี่ดาเคย
ไอ้เทพ
หามลูกพี่ด้วย
ไอ้เทพ
นะ
มึงว่าอย่างกูไหม
ทำไม
ซื้อมาหมูซื้อหมูตัวหนึ่งมาขาวแต่มัน
เออเหนือทิ้งไปให้หมด
ค่อยเดี๋ยวค่อยเอาหมูงานแต่งให้นำมาดีกว่าโอเค
ผมมีสองเจ้าที่เขาจะแต่ง ก็ดีแหละ
อุ้ย
เอาครับเสียนนำโยนอีกแล้วครับ หูพรมไปเลย
ลองกลัวว่าจะไม่ได้มุดนะวันนี้
เออเดี๋ยวไม่ต้องห่วงดอกคนมุดมี นู่นครับพี่น้อง คือนอนโคนทิศทนนอนน้ำนะครับเขาขึ้นด้วยกันครับวันนี้ ผมมาก็เสียนนำอีกแท็กซิ่งครับ นะโยนใหญ่ด้วยครับพี่น้อง
เคยแต่เคยแต่เคยก็ แต่เคยก็โทนสายเสียบมาอยู่ด้วยกันน่ะทำงานน่ะ
อะไร คือนอนโคนก็ทนนอนน้ำนะ เอาดีๆ
โอ้ยทำไมมาน่ะมันจะได้ไหมน่ะ
นี่ครับเส้นน้ำก็จะไปเดือดน้ำต่อต่อต่อ ไข่คำพูด
เออ
นานมึงหักให้มันพันด้วยนะ
เขาให้ใส่เบ็ดไม่ได้ให้ใส่โต
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวพายใส่ไปเรื่อยๆครับ
นี่กินโตไปแล้วหาย
ให้เส้นน้ำใส่ครับวันนี้ฝึกเส้นน้ำครับ ส่วน คือนอนโคนั่นอ้วบอกไปฟังต่อพี่น้องเอ้ย โบกโยนอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่ง วะผมไม่ขึ้นได้ดอก เดี๋ยวผ่ากี่ที่แล้วพี่โทน
ฮะ
โยนผ่ากี่ที่แล้ว
โอ้ยมีฟาดดอกโดนมันซึกมาอย่างดี
ไอ้ที่ว่าเห็นบนบนไปแล้วทำไมโยนขึ้นไรเบื้อง
ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด
ตกดามทุกอันแต่ไม่แต่ไม่เข้าจุด
นี่มีแต่จุดโฟกัสทั้งนั้นแหละ
เอ๋ แล้วครับพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ก็หยุดใส่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็พายเรือไป บริเวณที่เราจอดรถครับ ก็จะย่ามไปเรื่อยๆครับเผื่อมีกับข้าวได้ทำกินกันครับ แต่ที่เราสังเกตดูก็มีดอดมีอะไรอยู่ครับ
หลอดละเกือบทุกอันเนี่ย ปลาซิวนี่ไม่ใช่หรอ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นด้วยกันครับผม อันนี้น่าจะอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ส่งเหมือนที่ได้หมุดครับพ่อเขยเมืองลาวโยนใส่ต่อเลยครับอันนี้
ใครคนบอกผม
นั่นไง นั่นน่ะพี่น้องเห็นไหมเห็นโฟมกระตุกไหม ถ้าโฟมกระตุกลักษณะเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดใส่สวยๆเลย มาแล้วพี่น้อง นั่นไง นั่นไง มาแล้วครับ กดตัวแรกครับผม นั่น เอาถือมึงแล้ว
วางไว้ป่ะพี่
นี่ครับ
โย
ใส่สวยๆครับ เหมือนนั้นนี่จะมีตัวแบบเคย
ไหน
นี่นะ แต่ทำไมสายหย่อนหย่อนวะ
ว่า มีไหม นี่ก็ได้นะนะนะ
นั่นไง นั่นไงตัวมัน
แต้มที่สองก็มาแล้วนะครับพี่น้อง
เอ้ย
เพราะว่า เรามาดักปลากดครับเราไม่ได้มาพายเรือเล่นครับ
แต้มที่สองครับ
แต้มที่สองนะครับไม่เหมือน เทียบสายลมก็ นำมีแท็กซิ่งนะครับ อันนี้เขามาดักปลากดครับอันนั้นเขามาพายเรือเล่นครับ
ครับพี่น้องโอ้วิ่งหนีพ้นนะครับ เต็มเลยครับพี่น้อง โอ้โอ้เสียน้ำ ดูใส่เถอะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ไหนไหนไหนโอ้โอ้หนูพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับมาแล้ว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 โอ้โห ให้เส้นน้ำปวดครับพี่น้อง
โอ้ตามไปบอตรงนี้
กด ไม่รู้ว่า โอ้ สามตัวนั่นไม่ใช่ตัวเท่านิ้วก้อยนี่ ดูซิกับอาจารย์เขาอะ <laughs> เอาครับพี่น้องเดี๋ยวให้เส้นน้ำปดไปก่อนครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเขาจะดูว่าของจริงเป็นยังไงครับ เหมือนจะมีอาการครับพี่น้องโอ้โห มาช้าแต่ก็มาครับ นู่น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  โอ้โอ้โอ้เสียน้ำ โอ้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 เสียน้ำเสียน้ำเสียน้ำ โอ้
ไหนตัว
ถ่ายไม่ถูกเลย เพิ่งงัดพายเรือครั้งแรกนะ ดูตัวเลยดูไส้ดูไส้พี่น้อง ไหนไส้ไหนไส้โอ้ยน้ำ ใส่สวยอยู่ โอ้โหเต็มที่สองครับ อ๋อเส้นน้ำ อ่า เส้นน้ำโป๊ดครับ ไปไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอได้ครับเขาอยู่ครับ ตามมาแบบนี้คงไม่ได้กินเกลือแล้วครับพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาอีกแล้วครับ โอ้ ของเทดีลำนี่อู้นะ ของแท้เลยครับ ตัวใหญ่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยน้ำ น้ำ วู้วู้ นั่น
น้อยน้อยน้อยนั่นน่ะน้อย
ไหนใหญ่
นี่นะของแท้
เนี่ยของแท้
เนี่ยของแท้เทียบ
ไม่เท่าหรอกอันนั้นนะตัวเท่าโอ้ยตัวเท่าปูมือจะมาคุยกับเขา โอ้ น้องครับ การหาอยู่หากินก็อย่างนี้แหละ
โอ้ โม่เว้ย เป็นก็เหยื่อ ครับ ไปไหน ฮะ
นี่แหละครับพี่น้อง ในเมื่อไม่ได้ปรากฏก็จะกินกันอย่างนี้แหละครับ ไหลบอนครับ
<laughs>
ทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะต้ม
นี่ครับ แล้วแต่ตุ่มครับนี่ครับคนทำครับ
นู่นครับนู่นหมดแดงครับพี่น้อง
แล้ว
ต้มใส่หมดแดง
เราก็
เห็นเป่าไม้แล้ว
นี่ครับ เผาไม้ครับ เราก็จะต้มใส่หมดแดงครับนี่ครับ
ตัวเอาบนยอดนะครับว่าเอาต่ำๆไม้หยอดใส่
ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง
นี่เอาไปสดนะยูเอาไปสด
ไม่
ใส่
เรามาดูการทำต้มปลากดกันครับ
เดี๋ยว
เทพผงนัวเขาจะใส่มากใส่น้อยครับ
มีผงมาไหมน่ะ
เออ
ไม่มี
ไม่รู้
ครับ
อะไรเกลือนี่ข้างในนะ
เออมีผงกันแหละผงว่าแต่คืนตัวนี้
สงสัยนะครับพี่น้องสงสัยไม่ได้ใส่ผง
โอ้ไม่กินข้าวดอกวันนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องต้ม
เทพผงนัวคงไม่ได้ใส่ผงนัวแล้วครับวันนี้
ไม่ทำแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไม่มีผงทำไม่ได้
ขาดเลย
กูจะคุมกำเนิดผมหัวหน้า
กำลังเตรียมเครื่องเทศครับ
นี่ใบหอม
ถ้าเป็นเอง
อืม
ของแท้วู้
หอมอ่ะ อืมจริง
มันใส่ได้หลายใส่ได้หลายพริกเนี่ย
อืม
ไม่มีพริกซุป
นี่ดอกนี่เด็ก เอาไข่ออกสูตรไปเลย
เฮ้ย
นะครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องเทศกันก่อนครับพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้แกไม่ดิดนี่
เดี๋ยวดอก เขาทำแบบป่า
โรยเกลือโรยเกลือ เทพสายลมเขาก็ทำอย่างนี้แหละครับ
ใส่ลงไป
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
แต่ไม่มีผงครับพี่น้องวันนี้ ไม่ลอยอีกแล้ว พูดหนาลืมผงชูรส นั่นช้อนมาข้างหน้า
ไหน
หน้ารถนั่น
นี่นี่นี่
ใส่น้ำปลาสักหน่อย ใส่ข้าวคั่วได้ไหม
เดี๋ยวตอนปรุง
ข้าวคั่วน่ะ
เออ
โอ้โอ้ใส่ไปหมดอันเลยเนาะ
ตื่นดีไหม
ใส่ปลาร้าทั้งตัวเลย
อืม
นี่
กลางที่คอ โอ้โห ปิด ปรุงไปพร้อมเลยครับพี่น้องใส่เกลือใส่นี่แต่ขาดผงนัวครับ ก็น่าทำลายผมที่จับผมหมักเลย อ่า ชิม ขาดผงนัวจริงป่ะ
ขาดคงไม่ขาดใจอะ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเถอะ
เป็นไงครับ
ยอมเก็บมาจะหนึ่ง
อืม เก็บมาจากบน
หอม
ดักนู อ่ะมาไหนตะเกียบ
ไม่ไอ้นี่ไป
เห็นมี ว้าวพี่กูใส่ปลาครับ คือ ของแท้ อืม อืม ทำมาโคตรเปล่าพอดีเลยเนาะ เอาคลุกคลิกคลุกคลิก
เดี๋ยว
อ่าฟ้าไปก่อน อ่ะรอบนึงอีกรอบนึง ใส่หมดแดง โอ้เหนียว ต้องใส่มากตรงนั้นเปรี้ยวอีก พอหมดแดง นี่ครับทีเด็ดครับ ใบอีออม อืม หอมดุม อ่าเราก็ปิดฝาไว้ เรียบร้อย เหลือกินได้นี่นี่ มันแดงเต็มๆเลย นี่มันอ่ะ
ไอ้ต้มปลามีแตหมุด
ยังวะ ร้อยข่าวจนไหนเนาะ
หมดเข่าไอ้นะหมดทิ้งไว้
มันขึ้นถ้วย
โอ้หม้อ
กินจนหมดนี่ไม่ตุ่มดูอัศจรรย์ เทียบเทียบล้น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  ว้ายสุดยอด เคยเรียกเจ้าที่เจ้าทางดู
เคย แต่จะที่จะทาง ให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย ใส่ชามไปเลยเออ
จะได้มันหมานท่านี่
มีแต่เนาะ
นั่นแหละเอาเลย
ปากข้างเขาก็ได้
เออดีๆทางเขาก็ลูกหลานเด้อลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ไว้มันหมานเด้อมา พี่เปื่อตายายพี่แต่พี่แต่หาพี่ก็ขาวพี่ก็ฟันมาเขาลูกหลาน มาเด้อมันหมานเด้อจะส่งหวยจะคองจะน้องจะมาดมา มันหมานเด้อ
โอ้น้ำอิ่ม
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ
อืมคือคือ
ต้มปลากดใส่หมดแดง
อีอ๋อม
ใส่ยอมด้วย
ใช่
เฮ้ยคุกๆปลาๆเลยเนาะวันนี้
นี่เขาไม่หมดป่ะวันน่ากินเนี่ยเขาก็ไปจอมใช่ไหมแม่ร่ามเงิน
ขาดอย่างเดียวคนน่ะ วันนี้น่ะ
ของรองคอนี่
อืม ผงนัว <laughs> ไม่มีผงนัว เสียชื่อเทียบสายลมมาเลยพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
โล่งคอ
เออแล้วว่าหัวหน้าว่าอะไรจะดูดหนวดปรากฏวันนี้
ใคร
หัวหน้า
โอ้เดี๋ยวก็เชีย
นี่นะ
เห็นคุยกับผมว่ะ
เซียน
ต้อยน้ำหรือนำมาทีหลัง
เซียนตีฟังไว้นะ สิบปีคนนี้ไม่พ้นหรอกจริงไม่ลืม ต้องโดนสักวันหนึ่งกันได้เลย ยังไงก็ไม่รอด หนีได้หนีไปเซียนตี เห็นไหม
ทำบาปมันเลยแค่นี้งอก็งออยู่แล้ว
อืม ไม่ได้ดอก สิบปีแค่ยังไม่สาย
ก็ไหนว่าอะไรสูบซะสูบซะว่าจะหายไปมันจะดูดหนวดปลาดุกโชว์วันนี้
น่าจะ ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
น่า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  บวงทำงานเลยนี่
ของแท้
บ่วงดักหนูไปไม่บ่วงปลากด
โอ้ย
มาครับพี่น้องอร่อยคือเก่าครับ
ว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ดินดินี่ โอ้ที่ของเท่ดินี่บวงมัน อืม ของเท่ครับพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวอยู่โคกอยู่ป่าครับ อร่อยเหมือนเดิมครับ
นี่ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง
น่ะตาเยอะหมด
ก็ ลงเรือครับ เฮ้ยเก็บกลับบ้านแล้วจะได้ไปนอนแต่วัน <laughs> กะว่าจะแจ้งดีวันนี้ ถ้าไม่สองโมงเช้าว่าจะไม่ได้กลับกันแล้ว
ไม่ได้ สองทุ่ม
นะ
<laughs> โอ้โห ใสนี่
ครับ จะถีบนี่ก็ได้ดอกถีบเรือนะอย่าถีบผม เดี๋ยวถีบก็ได้นะ
นั่นนะถ้าไม่ช่วยไม่ลงด้วยพี่น้องนี่ โอ้ทำอะไรก็ให้เขาช่วยทุกอย่างไปเลยเนาะเคย
มันจะมีปัญญาเลย
<laughs> ไปครับลุยเก็บเบ็ดครับผม
เชิงคืออยู่ครับพี่น้อง เชิงดึงตึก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  โอ้โห อะไรดีน้ำ โอ้โห เสียน้ำ <laughs> วิ่งเลยป่าวิ่งป่าวิ่งน้ำ โอ้โห นุ่นครับพี่น้อง เส้นน้ำโพดครับ ผ่านต่อซะใหญ่เลย เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปต่อครับ
ไข่สวย
ทำหนึ่งทำไมก็คือเงียบแท้ ไปริวเลยครับพี่น้องสองคนเนาะ คือจะเงียบแล้วครับ แล้วครับไป
เป็นไงนะอาการนี่
ยังวะมันดึงๆนี่มันซ้ายขึ้นมันหย่อน มีตัวอีกไหมน่ะ
มีไหมนะ ลองยกดูดู
ดึงๆนี่คือมันหย่อนซ้ายมันหย่อนปะ อืมหมอนหยองเลยนำ โอ้ย
อืม
น้ำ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 
โอ
ง้าน
มีตัวอยู่
เออ เรือเราเป็นของเรา ดูดูพัน สวยอยู่ อย่าอย่าอย่าไปไล่ตกสายเลย
นี่
<laughs> อ้าวเส้นน้ำ อุ้ยฝารถป่าเลยสาเส้นน้ำ มาต่อ โอ้คือไปเร็วแท้
ฮะไม่รู้ดิ
มันเป็นยังไงนะพ่อน่ะ
มันยอดมากเอ้ย
มีมีตัวไหม
มีตัว
มีไหม
แต่นั่นมีตัว อืม อันนี้มีตัวนะ เราเห็นวิ่งเทียบเทียบเทียบ เทียบ เทียบเทียบ ของของเราก็วิ่งนะเทพเนี่ยไง
เบาหวิวลูกลำมาดมาอีกแล้วครับท่าน
โอ้ย
ไปพี่น้อง ไม่อยากโพสต์นะครับ
เดี๋ยวเส้นน้ำ
ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับนี่
เออลัดมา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 ก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว ไปไปไป
ไปเร็ว
ไปแล้วนุ่นครับนุ่น ไปแล้วไปลัดลอย โอ้ดู ดูนู่นไปดูนู่น
ขอหน่อยโดดไปด้วยนะ
อือหือ ดูนายนะ
ฮะ
นายไม่พ้น โอ้ย
อ๋อรุ่นใส่ที่น่ะเส้นนำ
เอารุ่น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 
ตัวดึงแรงอยู่นะ
ดูดึงมาแล้ว
อู้หูน้ำ
อืม
ใส่มินิ โอ้ยสวยอยู่ก็นี่
โอ้ย นี่เอาว่าเถอะ
เฮ้ยหาว่าเว้ย เออแต่ฝันหน่อย โอ้ พายเรือครั้งแรกด้านน่ะ
สายมุดอย่างเดียว
ซูนอย่างเดียวเลย โอ้ยว่าจะใส่น้อย
ตอนนี้ก็กู้เบสเสร็จแล้วครับ ไป
มันอะไรกันลูก เป็นไง สิบห้าตัว
นั่น
จะถึงไม่ถึงไอ้สิบห้าตัวนะ
โอ้ยี่สิบกว่าตัวเลย
ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านครับ แต่ก็ถือว่าพอได้แบ่งกันอยู่ครับ สี่คนพ้นละหม้อต้มหนึ่งก็เอาแหละ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานครับพี่น้อง นี่แหละครับปลากดที่เราไปหามาได้วันนี้ ก็ถือว่ายังไม่ตามเป้าเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอมีได้แบ่งกันอยู่ครับสี่คนเดี๋ยวให้เทพสายลมแบ่งครับพี่น้อง ระวังเงี่ยงด้วยนะ ใครไม่ตัดเงี่ยงมานะ เป็นห่วงสุขภาพเลยนี่ นำคนเดียวเลยนี่ ไม่ตัดเงี่ยงนี่
สงสัยเลยอาจจะลืมโอ๊ตเพลิน
<laughs> ครับพี่น้องสำหรับ การไปหาปลากดวันนี้นะครับ ก็พอได้แบ่งกันอยู่ครับคนละเวลาเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักคนละกิโลได้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ออกไปหาอะไรก็พอได้กินครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอดีเล็มนะครับก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ไป
ไป ไปก็นอนนี่แหละ มาแล้วสิ ไป